สวัสดีครับผม ตอนนี้ก็วันอาทิตย์ที่ 21 นะ เป็นฝากระโปรงมอนต้านะครับ ลูกค้า ส่งมาซ่อม จะเป็นรอยแตก ไหนวะ ตอนนี้หาไม่เจอละ ประมาณช่วงนี้แหละเนี่ยประมาณนี้แหละ ตอนนี้ไม่มีรอยแล้วนะ เนี่ยประมาณนี้แหละ เป็นของ Civic นะ ลูกค้าเขา ปิดฝากระโปรงแล้วเหมือนแบบว่ากด แล้วก็แบบว่าปิดแล้วมันไม่ลงอ่ะ ลงไม่สุดแล้วก็เลยกด แล้วมันแตก ฝาตรงเนี้ยนะครับ ฝากระโปรงอะไรนะ FC ป่ะ
FC
เป็นฝากระโปรง Civic FC นะครับ เราก็เลยขัดเงาให้ลูกค้าไปเลย
ลงแลกเกอร์ใหม่ทั้งแผ่น
ใช่ ตัวนี้3 วันนะ ด่วนอะไรก็ไม่รู้ ก็เลยด่วนก็ด่วน จัดให้ครับ รอบนั้นก็กี่วันนะ ไอ้ฝากระโปรงนั้นอะ ไอ้ไททันอะ3 วันด้วยปะ
เออ
อันนั้นก็ ด่วนเหมือนกันนะ โอเคครับ สวัสดีครับ